สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมชุนหวันในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับพระราชทานปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นาย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยตำรวจเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจชั้นสูงมีภารกิจหลักในการให้การศึกษาการฝึกอบรมการส่งเสริมวิชาการตำรวจและการศึกษาวิจัยรวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจเป็นหลัก มีหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการประกอบด้วยศูนย์บริการทางการศึกษาคณะตำรวจศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะนิติวิทยาศาสตร์และคณะนิติศาสตร์เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจตามความต้องการของสังคมไทย นอกจากนี้ยังเป็นสถาบันหลักสำคัญในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มุ่งเน้นด้านการฝึกทักษะในยุทธวิธีตำรวจการปฏิบัติตามระเบียบวินัยแบบธรรมเนียมและจรรยาบรรณของตำรวจ มีกองบังคับการปกครองและศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยงานปฏิบัติการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบสุขของประชาชน
ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ภาระหน้าที่ของตำรวจในการพิทักษ์รักษาความสงบสุขของประชาชนนั้น นับว่าเป็นงานที่หนัก และต้องอาศัยกำลังอันกล้าแข็งอย่างมาก ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังปัญญา ทุกคน จึงจำเป็น ต้องมีเครื่องยึดมั่นในใจตน เรียกว่าอุดมคติ หรือแบบอย่างอันสูงสุด สำหรับยึดถือเป็นหลักชัยในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ หากแต่ละคน ทำงานอย่างมีอุดมคติ ก็จะเล็งเห็นแนวทางที่จะปฏิบัติภารกิจทุกอย่าง ให้สำเร็จผล เป็นความดีเจริญ โดยไม่หวั่นไหวย่อท้อ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามากเพียงใด จึงขอให้ นายตำรวจใหม่ ได้ตั้งอุดมคติของตนไว้ให้มั่นคง และปฏิบัติหน้าที่ ด้วยอุดมคตินั้นตลอดชีวิต ขออำนวยพรให้ทุกคน และทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความสุขและความเจริญก้าวหน้า สมดังปรารถนาทุกประการ
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการตำรวจและประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนอดีตเจ้าอาวาสวัดกล้วย วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดกล้วยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสิทธิ์อัฐเวที สาโนซึ่งมรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบสี่ ปีพรรษา หกสิบสี่ โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จในการนี้ พระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐานโนเกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นบุตรของนายเจือกับนางม่อมกันทองมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมสามคนอุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อย ที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีและได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกรวมทั้งปริญญาธรรมห้าประโยค พระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนเป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยึดมั่นในหลักพระธรรมคำสอนและเป็นที่นับถือศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนจนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกล้วยอำเภอบางกรวยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเจ้าคณะตำบลวัดชลอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดบริเวณภายในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดชนเฉลิมเขตอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่ณรงค์ชัยรัตรึงสุนทรีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมัสลันอารงสมาชิกเอกมดารีตาเยบสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแวซุนกิฟรีวาจินายหมู่ใหญ่ทวัชชัยชัยศรีนายจิรพัฒน์อาแวสือแมนางรัชนีวันจุ้ยทองและนายสงกรานต์ยูโซะเจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดภายในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่จังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จหัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่กำธรวงนครเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและกล้าหาญรวมถึงประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับบาดเจ็บ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บรวมถึงครอบครัวเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ